อย่าถ่ายเอาแม่ค้าเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เดินทางถึงที่ทำงานแล้วนะครับ จอดรถแวะซื้อกับข้าวร้านประจำครับผม ร้านอาหารข้างทางนะครับ สตรีทฟู้ด แกงถุงอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็ได้กับข้าวก็เป็นน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกแมงดานะครับ ไข่ต้มนะครับ ยำหน้ากากหมู แล้วก็แกงอ่อมไก่นะครับ ก็แกงถุงทั่วไปครับผม ราคาย่อมเยาประหยัด ร้านนี้ก็ต้องบริการตัวเองนะครับ ได้กับข้าวแล้วก็จัดแจงใส่ถุงนะครับ แล้วก็จ่ายตังค์พ่อค้านะครับ พ่อค้าก็จะมีหน้าที่เก็บตังค์อย่างเดียวนะครับ ร้านนี้ต้องบริการตัวเองนะครับ จัดแจงกับข้าวใส่ถุงแล้วก็
กระทันเด้อจ้า
จ่ายตังค์พ่อค้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
แล้วพบกันนะครับที่ทำงานครับผม สวัสดีครับ